สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Khittisun นะครับ นี่ครับก็มาลุยกันต่อนะ Plants versus. Zombies นะ มาแล้วนะครับไม่ได้เล่นนานมากนะ ประมาณ สามสี่ วันนะห้าวันหกวันนะครับ นานอยู่นะครับ <laughs> เป็นอาทิตย์นะเป็นอาทิตย์ โอเคนะครับคุณรุ่งเพชรขอบคุณมากนะครับไอราดานะครับคุณรุ่งเพชรนะครับขอบคุณมากนะครับไปลืมเอาคืน อ้าวหายไปละ เซ็งเลย ลืมคืนนะครับลืมคืน โอเค โอ้ของเยอะ เล่นกันต่อนะครับเราผมไม่รู้เลยผมจะใช้ตัวอะไรนะครับ ตึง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  ตึงตึง กระดาษสิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้นะครับอะไรบวกหนึ่ง โอ้ เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับที่ว่า limit ไว้นะครับเชอรี่อยู่ตรงนี้นี่เอง เชอรี่ของเรา โอเคไปกันต่อเรา ซอมบี้ trample โอ้โหยากนะเนี่ย โอ้เมียซอมบี้ธรรมดาแบบนี้น่าจะได้นะครับ ตัวโล่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ทำอะไรได้ ตัวต่อยนะครับสำคัญนะตัวต่อย แล้วก็ตัวนี้แล้วกัน ตัวหนึ่งตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกัน โอเค เงียบๆไว้นะครับ มาแล้วซอมบี้ are coming ไม่รีบนะครับเราไม่รีบนะครับ มาละ ต่อยมันสักก่อน มา มาแล้วฟังหนึ่ง ต่อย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  ต่อยไปเราต่อยไปเรา อันนี้ต่อยก็ยิงไปเรา เต็มหัวนะครับ อืม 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 แขนหลุดแล้ว มา เฮ้ย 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 ไม่มีทางหรอกเพื่อน ไม่มีทางหรอกเพื่อน ต่อยดีแบบนี้ต่อยดี หาเรื่องก็มาต่อยโดนต่อยอะดี อืม มาเพียบเลย โอเค โคนหักละโคนหักละ อ่าฮะ โอ้ยเอาแพ้เลย โอ้ ไม่พอนะครับ โอ้ เซ็งเลยเรา เศร้าเร่เร่งเซ็งเร่เร่า โอ้ย เอาใหม่นะครับ อืม ก็ ใช้แค่ เพราะอย่ารีบฆ่านะครับ อย่ารีบฆ่านะครับ นั่นคือปัญหานะครับ รีบฆ่าเกินไปนะครับ ไม่ดีนะครับ เอาใหม่เรา รีบฆ่าเกินไปไหมดีนะครับ พูดง่ายๆนะครับ โอเค โอเค เอาลองใช้ตัวนี้บ้าง โอเค มาลองใหม่ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
The zombies are coming.
ยิงไปนะครับเรา เราต้องรีบสร้าง sunflower เยอะนะครับ sunflower หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ดอกทานตะวันนะครับ ดอกทานตะวัน ตีหัวไปเรื่อยๆนะครับเรา โอเค หัวหลุดละ โอเคนะครับ อืม ใกล้ได้แล้วใกล้ใกล้ใกล้ได้แล้ว แล้ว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  ต่อยไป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  ใกล้แล้วนะครับใกล้หมื่นห้าแล้วเรา ได้แล้วนะครับสำหรับหมื่นห้าของเราต่อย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  ต่อยต่อยต่อยดิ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 เฮ้ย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  ฝั่งนี้หมดแล้ว ต่อยไปก่อนเลยนะครับตรงนี้นะครับ ต่อยไว้ก่อนเลย โอ้ลืมใช้ของ ไปยิงไปลูก ยิงไปเยอะ ยิงไปรอบนึงแล้วกัน อืมเรียบร้อย yes ไม่ยากนะครับด่านนี้นะ แค่ลืมนะต้องกะเวลาให้ดีนะครับให้มันพอดีพอดีนะ yes ชนะแล้วนะครับ สิบเก้าอ้าวก็กดลืม คอสตุ้ม โอเคนะไปด่านต่อไปกันเรา โอ้ โอ้โอ้โอ้ด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้ชอบชอบสี่หมื่นนะรอบนี้
Coming.
เอาโห โอ้โหผิดเลยเรา โอเค ยิงดีแบบนี้ โอเคหกคอมโบโลโล อืมสี่คอมโบโล สามคอมโบโล สี่คอมโบโล ห้าคอมโบโล อย่ามาล่อแถวนี้นะ โอ้โหสามเอง ยิงไปเถอะครับเดี๋ยวก็ผ่านเองนะครับโอ้โหสิบเอ็ด combo โอ้โหแปด combo สุดยอด สี่ไป เจ็ด combo ตรงนี้แหละเยอะ ตรงนี้แหละเยอะนะครับ ตรงนี้แหละเยอะนะครับโอ้ มันเยอะจังเลยตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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  final แล้วครับ final wave แล้วใกล้ถึงแล้ว คะแนนเราใกล้ถึงแล้วเกินแล้วนะครับตอนนี้โอเคละดีใจหน่อยนะ ใกล้ถึงแล้วกดไงก็ได้แล้วก็ผ่านสบายนะครับ เย่เย่นะครับ เออยิงๆไปเถอะนะครับไม่เป็นไรมาก พอดีเลยเออไป ยิงไปเล่นเล่นตุ่ม yes ผ่านแล้วนะครับ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยครับ สุดยอด เงิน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  โอ้เงินเยอะนะตอนนี้ มาแล้วนะครับ เต้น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  คีแอดอิทนะครับไปต่อนะครับเราอีกสักด่านหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับอีกสักด่านหนึ่ง Defeat Five Zombie in ห้า second นะครับ Produce at least โอ้ ต้องเล่นสาย โอ้โหมันมียิงด้วย สองเหรอโอเค คิดหนักอีกแล้วครับ อันนี้ได้แน่นอนนะมีตัวระเบิดใช่หรือเปล่าไม่ใช่ไป ตัวนี้ดีกว่า ตัวนึงไงดีตัวนี้แล้วกัน ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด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  วุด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 
Are coming.
มันมาเวลาเดิมตลอด ไป เอาถั่วไปกินก่อนแล้วกัน หวังว่าคงไม่ว่ากันนะ ถามสวย ไป หัวลุดนะครับ มันมาแล้วล่ะนะ ตีไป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 นะครับ มาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินครึ่งทางแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ไม่นะโอเคยังเหลือยังเหลือเวลา ยังเหลือเวลาให้ข้าทำมาหากิน ยังเหลือเวลาให้ข้าทำมาหากินหากิน โอเค final wave แล้ว หวังว่าจะสู้ได้นะ เพชรเพชร ว่าแล้วได้ยินเสียงนี้นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มล้มล้ม เก็บเก็บเก็บโอเคได้ละ โอ้โห โอ้โหถึงกับเต็มเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเต็ม ไปตายซะ yes อืม ตึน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 โอเคนะครับได้แล้วชนะแล้วเรา โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ชมนะครับเจอกันใหม่นะครับในวิดีโอข้างหน้านะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ของอะไรเลยนะครับ And I will see you again ครับ in the next video นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ